เรามาเปิดกล่องดูนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งไฟท้ายมานะครับ โอเคนะช่างเปิดกล่องนะฮะ เป็นไฟท้ายอ่า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี อันนี้เป็นอะไรครับ โอเค เป็น Pajero Sport นะครับ ตัวเก่าเป็นไฟแต่งนะครับ มาดูกันนะ อันนี้เขาเขียนไว้ยังไงครับช่าง มีโน้ตมาไหม อ่ะ มีโน้ตมานะฮะ เขียนว่า อ่า โคม นอกนะฮะ สีปกติครับ อ๋อ ให้เทียบแสงกันนะครับ มีอีกดวงหนึ่งนะฮะที่ส่งมา อันนี้ดวงใหญ่ปกตินะฮะ อ่า ก็จะมีดวงเล็กนะฮะ ดวงนี้บนฝาท้ายน่าจะมีปัญหานะครับ ดวงนี้ ดวงนี้ อ่า เดี๋ยวต้องลองเช็คดูฮะ อันนี้เขาเขียนไว้ว่าไงครับเนี่ย มีโนติสมาไหม อ่า อันนี้เมื่อกี้นี้ช่างเอา เอาโนติสไปแล้วนะครับ มาดูฮะ หลอดไฟท้ายไม่ติดนะครับ น้ำเข้าฮะ เดี๋ยวทำการแก้ไขตามอาการแจ้งเสียนะครับ เดี๋ยวกลับมา รับชมว่า เป็นยังไงครับ ก่อนส่งกลับ โอเคนะครับ พามาชมหลังที่เราทดสอบแล้วนะครับ นี่นะฮะ ไฟตรงนี้ติดไม่เต็มนะครับ ตรงนี้ติดมานะครับ แบบนี้ โอเคนะครับสำหรับไฟดวงนี้เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ ซ่อมให้ใช้งานได้เต็มมาถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำการส่งกลับนะครับ เดี๋ยวเรารับชมงานซ่อมครับ โอเคนะครับ พามาชมนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายของ Pajero Sport นะครับ เป็นโฉมปีประมาณ สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ โฉมนี้ นะครับ นี่เป็นทับทิมนะครับ บนฝาท้ายนะครับ นะครับ มาแล้วไฟตัวนี้นะฮะ ติดไม่ครบติดมาอยู่แค่นี้เองนะครับ ตอนนี้เราทำแก้ไขให้ใช้งานได้แล้วนะครับ พอเปิดปุ๊บ เปิดไฟหรี่เป็นแบบนี้นะครับ ติดครบครับ แก้ไขตรงนี้ในส่วนของน้ำที่ขังอยู่นะฮะ เมื่อกี้นี้น้ำเข้าไปนะครับ ตอนที่ส่งมานะครับ น้ำเข้าไปขังโคมนะครับ อันนี้แก้ไขเอาน้ำออกพร้อมกับแก้ไขในส่วนของไฟที่ดับไปนะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครที่ใช้ รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแต่งนะครับ ไฟโคมดำโคมแดงนะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ เรารับซ่อมไฟท้าย แอล อี ดี และไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ รวมถึงไฟ แอล อี ดี ในจุดต่างๆด้วยนะครับ ของรถยนต์ทุกรุ่นนะฮะ Inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ